ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ໂອເຄເນາະ ມື້ນີ້ກໍຈະເປັນອີກມື້ໜຶ່ງເນາະ ໃນວັນທີ ยี่สิบสาม เนาะ ນຳກໍຈະມາເທຣດເກັບພອດໃນສ່ວນຂອງ สิบเปอร์เซ็นต์ ຂອງພອດເດີ້ເນາະ ກະຄລິບລ່າສຸດເນາະ E P แปด ແມ່ນນຳອ່າເທຣດຢູ່ວັນທີ สิบหก ເນາະ ເນື່ອງຈາກບໍ່ມີເວລາເນາະ ມື້ນີ້ກໍຜ່ານມາຢູ່ ເປັນເວລາຢູ່ เจ็ด ມື້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນເວລາຢູ່ เจ็ด ມື້ພໍດີເນາະທີ່ບໍ່ໄດ້ເກັບເນາະ ມື້ນີ້ນຳກໍຊິມາເກັບຍ້ອນຫຼັງເນາະທຸกคนเนาะ ໃນວັนที่ สิบเจ็ด จะเก็บอยู่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เนาะ วันที่ สิบแปด จะเก็บอยู่ หกร้อยสามสิบเก้า เนาะ วันที่ สิบเก้า จะเก็บอยู่ เจ็ดร้อยกับ สาม เหรียญเนาะ วันที่ ยี่สิบจะเก็บอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เนาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเก็บอยู่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด เนาะ วันที่ ยี่สิบสอง จะเก็บอยู่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เนาะ วันที่ ยี่สิบสาม จะเก็บอยู่ในส่วนของ อ่าพันกับ สิบเจ็ด เหรียญเนาะ อ่ะเฮามาเบิ่งพอร์ตของเฮาเนาะ เริ่มจาก พัน เหรียญขึ้นมาเนาะ ว่าเฮาเก็บมาฮอดมื้อนี้ได้ฮอด ห้าพัน ปลายเนาะทุกคนเนาะ อ่ะพอร์ตนี้นำปรับออเดอร์เลยเนาะทุกคนเนาะ โอเค อ่ะเฮา buy ฮอบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่ะลอง buy ไปฮอบหนึ่ง เก้าร้อย เนาะ อ่ะเฮามาทดสอบกันเบิ่งเนาะ เพราะว่าหลักๆกับตลาดก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ แต่ว่านำสิลองมาเทรดเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เป้าหมายของการเก็บเนาะ รวม เจ็ด มื้อย้อนหลังนี้ถูกอยู่ ห้าพันสี่ร้อย เนาะ เจ็ดสิบเก้า เนาะ U S D T เนาะทุกคนเนาะกะเจ็ดมื้อย้อนหลังเนาะ อ่ะมื้อนี้เราจะเฮ็ดได้บ่เนาะ หรือเราจะแตกในมื้อนี้เนาะ เพราะว่าที่จริงเนาะการเก็บพอร์ตนี่นำแนะนำเลยว่าให้เก็บทุกๆมื้อเด้อทุกคนเด้อ อ่าเนาะบ่ win เนาะทุกคนเนาะ อ่าบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ ในหนึ่งออเดอร์ที่มันบ่ win ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเพราะว่าหลักๆเนาะตลาดมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะเมื่อกี้เนาะ นำจะพอร์ตในนี้นำจะแบ่งออกเป็นสองไม้ไปเลยเนาะ ไปเป็นอยู่ สองพันสี่ร้อย เนาะ อ่ะ สองพันสี่ร้อย เนาะ อ่ะ สองพันสี่ร้อย เนาะนำจะแบ่งพอร์ตไปเลยเด้อทุกคนเด้อ โอเค อ่ะออเดอร์นี้ buy อีกหอบหนึงเนาะ อ่า buy อีกหนึ่งหอบเนาะ สองพันสี่ร้อย เนาะ อ่ะเราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่าจะ win หรือสิ loss เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตลาดมีการปฏิเสธลงมาอยู่เนาะ แต่ว่าก็มาเบิ่งเนาะในระยะยาวเนาะว่าตลาดสิเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ตลาดนี้ขึ้นถึงโซนแนวรับเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่าสำหรับออเดอร์นี้สิ win หรือสิ loss เนาะ อ่ะบ่ win สำหรับทุกคนเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรายังเหลือโอกาสเนาะเรายังมีโอกาสเนาะ เดี๋ยวเราจะรอตลาดให้มันงามๆหน่อยหนึงเนาะทุกคนเนาะ เป้าหมายที่เราเก็บมื้อนี้ก็จะเป็น ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เนาะเรามาเบิ่งว่าสิได้กำไรหรือสิขาดทุนเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากมื้อนี้ถ้าเราบ่ได้กำไรมื้อนี้แน่นอนเนาะเราต้องแตกแน่นอนทุกคนเนาะ พอร์ตมื้อนี้เนาะ อ่ะเฮามันสายเลือดนักสู้เนาะทุกคนเนาะ จัดต่อไปเนาะทุกคนเนาะ อืม โอเค ตลาดพยายามขึ้น โอเค buy ขึ้นอีกหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะ เอาจัดไปหนึ่งหอบเนาะ อ่ะไปอยู่ สองพันห้าร้อย เนาะทุกคนเนาะ เอามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเราจะมาเบิ่งในออเดอร์นี้กันเนาะทุกคนเนาะว่าสิ win หรือว่าสิ loss เนาะทุกคนเนาะ มั่นใจแฮงเนาะจึงไปไม้นี้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าน้ำคิดว่าตลาดจะพยายามผลักดันขึ้นเนาะ เอิ้นว่ามั่นใจเลยแหละเนาะมาเบิ่งกันเนาะมาลุ้นนำกันว่าจะขึ้นได้บ่เนาะอ่าสวยงามหลายเนาะทุกคนเนาะอ่ากันไปไม้นี้กันยังบ่ได้ต้นทุนคืนเทื่อเนาะแต่ว่าเราจะพยายามค่อยๆเก็บเข้าไปเนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าพอร์ตเรามี ห้าพันแปดร้อย ตอนนี้เราขาดทุนประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่าและกำไรยังอีก ห้าพันสี่ร้อย นี่เรายังบ่ได้เก็บเทื่อเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะที่จริงเนาะการเทรดนำอยากให้ทุกคนเก็บทุกมื้อทุกมื้อในใน สิบเปอร์เซ็นต์ มันจังบ่หลายเนาะเนื่องจากนำเอิ้นว่ามีเวียกหลายก็เลยว่าบ่ทันได้นั่นเนาะทุกคนเนาะแปดร้อยเจ็ดสิบแปดเนาะโอเคเนาะโอเคทุกคนหอบนี้ sell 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 ขายอีกหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะอ่ะมาเบิ่งกันเนาะจังหวะแบบนี้สิลงได้บ่เนาะหรือสิ loss เนาะทุกคนเนาะอ่ะมาเบิ่งกันเพราะว่าคิดว่าตลาดน่าจะพยายามลงเนาะอ่ะเอามาเบิ่งกันแต่ว่าตอนนี้ก็เอิ้นว่ามันยังขึ้นไปจวดๆอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะไม้นี้บ่มั่นใจปานใดเนาะไปบ่หลายเนาะไปหลักร้อยเนาะทุกคนเนาะอ่ะพอร์ตเฮาโตเนาะเฮาก็ต้องเทรดหนักตามพอร์ตเฮานำเนาะเพื่อจะให้กำไรมันไวขึ้นเนาะทุกคนเนาะอ๋อลงได้บ่ลงได้บ่อืมบ่ลงลงเว้ยเนาะทุกคนเนาะบ่เป็นหยังเนาะอ่ะเฮายังเหลือพอร์ตเฮาเนาะอ่าเฮายังเหลือพอร์ตเฮาเนาะอืมมาออเดอร์นี้เราจะเอาเน้นๆแล้วก็ไม่มั่นใจเท่านั้นนะทุกคนเนาะจึงจะไปเด้อตอนนี้ตลาดนี่ว่าติดโซนขนาดเนาะโอเคคันมันเป็นแบบนี้ทุกคนโอเคขายหอบหนึ่งขายอ่ะเรามาเบิ่งกันเนาะน้ำเชื่อว่าตลาดจะขึ้นบ่ได้แล้วแหละเนาะจะพยายามพักตัวลงแล้วเนาะเรามาเบิ่งกันเนาะอ่าเรามาเบิ่งกันเดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆเบิ่งเนาะเพราะที่นำซูมย่อกลับลงเนาะเพราะอยากให้เห็นเนาะไม้นี้ก็ถือว่าเป็นมั่นใจเนาะถือว่าตรงตามตำราอ่าทุกอย่างต่อทุกคนเนาะอ่าเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะเรามาเบิ่งกันโอเคสวยเนาะทุกคนเนาะแสดงว่าอ่าขั้นอ่าค่าหักมื้อนี้เนาะก็คือพอร์ตของน้ำก็อยู่อยู่อยู่ที่ สิบสองพัน เนาะถือว่าจะจะได้ตามเป้าเนาะ สิบสองพัน ปลายๆเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราปรับต่อเนาะทุกคนเนาะน้ำจะไปแต่ไม่เน้นๆเลยเนาะอ่ะไป สามพัน เลยเนาะ โอเคทุกคนขาย โอ้ย บาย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  ลืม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 เนาะทุกคนเนาะ พอได้พอแต่ปรับเงินเนาะ อ่ะ ไม้นี้บายขึ้นอีกหนึ่งหอบเนาะ พ่อมั่นใจอยู่เนาะว่าตลาดจะพยายามผลักดันขึ้นเนาะ ไม้นี้ไป สามพัน เลยเนาะ ไม้นี้นี่ ปรับเงินในช่วงวินาทีสุดท้ายเนาะ เพราะว่าคิดว่าตลาดน่าจะหลุดโซนขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อไปสร้าง all time high ใหม่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ไม้นี้ไป สามพัน ถือว่ามั่นใจเด้อทุกคนเด้อเนาะ เทคนิคนี้นี่เอาเป็นกรณีศึกษาเนาะ เป็นแชร์วิธีการเทรดให้พร้อมเนาะ อ่า การเทรดเราต้องเลือกตลาดที่งามเนาะ ค่อนข้างเข้าใจได้เนาะทุกคนเนาะ โอเค ตอนนี้พอร์ต อ่า ยังขาดอยู่ อ่า สอง อ่า สองพัน เนาะ ตอนนี้มาได้ สิบพัน แล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ พอร์ตเข้ามาได้อยู่ สิบพัน แล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่า ใส่ สองพันสองร้อย เนาะ โอเคเนาะ เรามาเบิ่งกันออเดอร์นี้เนาะ นำคิดว่าตลาดนี้ขาย ขาย ขาย เนาะ น่าจะลงบ่ได้แล้ว อ่า น่าจะขึ้นต่อบ่ได้แล้วนะทุกคนเนาะ โอ้ ตื่นเต้นเลยเนาะทุกคนเนาะ การปั้นพอร์ตนี่มันกดดันทุกคนเนาะ เพื่อบ่ให้พอร์ตแตกเนาะทุกคนเนาะ ไป เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ อ๋อ บ่ยอมลงซ้ำเว้ยเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ไป สองพันสองร้อย เนาะ ก็กำไรเนาะ แบ่งกำไรไปเพื่อให้ถึงเป้าเนาะ เอิ้นว่าการเทรดแบบพอร์ตซิ่งเนาะทุกคนเนาะ บ่วินเนาะ คันอยากจะได้กำไรนำไม้นี้นี่ นำต้อง นำต้องไป ห้าพัน เนาะ อ่า นำสิไป สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เนาะ จงต้นทุนไว้ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งมาลุ้นกันเนาะทุกคนเนาะ ไม้นี่เนี่ย โอ้ ลังเลใจขนาดเนาะทุกคนเนาะ โอเค มา บายขึ้นอีกหนึ่งหอบตามสเต็ปเนาะ มันยังไม่ถึงจุดที่เป็นฐานแนวรับเนาะทุกคนเนาะ ตลาดแบบนี้นี่เราบ่ควรจะดักเนาะ เพราะว่าคันว่าช่วงมันขึ้นมันจะขึ้นเรื่อยๆเด้อเนาะทุกคนเนาะ คือนำคิดว่าราคา all time high มันน่าจะอยู่ในส่วนของ สองเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เนาะ แต่ว่ามันอาจจะมีการพักตัวเนาะ แล้วก็ขึ้นไปก็ได้เนาะทุกคนเนาะ เป็นจังไดมื้อนี้คือเทรดยากแท้เนาะทุกคนเนาะ ขนาดเลือกเอาตลาดที่ค่อนข้างว่าดีแล้วเนาะทุกคนเนาะ ขึ้นไปได้ฮอดหมื่นหนึ่งละ หลุดลงมาเนาะ อ่า บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้พอร์ตเรากลับมาอยู่เหลือ สี่พัน เนาะ แสดงว่าเราติดลบจากพอร์ตเดิมอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะทุกคนเนาะ บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าดุเดือดขนาดเนาะทุกคนเนาะ อ่า เดี๋ยวเราเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ เราวิเคราะห์ดีๆกันเด้อ ตลาดนี่แบบสับสนเลยเนาะ โอเคทุกคน อ่ะ เซล ขาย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 เนาะ ไม้นี้ถ้าไม่ตายมั่นใจที่สุดละเนาะ ไม้นี้นี่จัดขายหนึ่งเซตเนาะ มาเบิ่งกันดูเป็นจังไดเนาะ ในเมื่อมันขึ้นบ่ได้นี่มันจะลงบ่ ลงบ่ ลงได้บ่ เฮามาเบิ่งกันมาลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะ มันขึ้นบ่ได้มันสิยอมลงบ่ ดีดลงบ่เนาะ ไม้นี้จัดเป็นไม้มั่นใจที่สุดเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะ เฮามาลุ้นนำกันทุกคนเพื่อนๆทุกคนมาลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกัน โอเค มา เจ็ดพันแปดร้อย แล้วเนาะทุกคนเนาะ จังหวะสุดท้ายเนาะ อ๋อ ตื่นเต้นเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาจัดอีกเนาะ แซงเรายังขาดอยู่ประมาณ ห้าพัน ทุกคนเนาะ อ่า ห้าพัน อ่า ห้าพันแปดร้อย เนาะ จัดไม้นี้เนาะ โอเคทุกคน ตลาดนี้พยายามขึ้น บายขึ้น จังหวะหนึ่ง บายขึ้นเนาะ นำคิดว่าตลาดนี้บ่ลงแล้วแหละเนาะ เพราะว่าเห็นลงมากะขึ้น เห็นลงมากะขึ้นเนาะ ไม้นี้จัดบายขึ้นอีกรอบหนึ่งเนาะ กี่ลายมันจะมาปิดเขียวน้อยๆเนาะทุกคนเนาะ สังเกตเนาะ ราคามันก็ยังบ่จำเนาะ บ่จำเส้นราคาปานใดเนาะ จึงเลือกบายขึ้นเนาะ ไม้นี้วัดกันเลยทุกคนเนาะ นำมั่นใจในเทคนิคเนาะ มั่นใจในวิธีการเนาะ มาเบิ่งกันเนาะ สิลงได้บ่ สิขึ้นได้บ่เนาะ ไม้นี้ไป ห้าพันแปดร้อย เนาะ เพื่อจะให้บรรลุเป้าของเราอยู่ที่ สิบสองพัน เนาะ โอเค สวย อ่า ได้เกินเป้าเนาะ ได้ตามเป้าเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ statement เนาะ ดูเดือดขนาดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ถือว่าได้ตามเป้าเนาะ เก็บย้อนหลังอยู่ ถือว่าเก็บไกลอีหลีเนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้นี่เป็นสิ่งที่ว่าความเสี่ยงอีหลีเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ นำเอา statement ให้เบิ่งเลยเนาะ แบบพอสิไปได้เนาะ ไปได้ไปได้เสียๆอีหลีเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สำหรับการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงเนาะ อ่ะ อันนี้ก็นำก็มาได้เนาะ จาก ห้าพันแปดร้อย เนาะ แปดร้อยสิบเอ็ด เนาะ มาได้อยู่ สิบสามพัน เนาะ ก็ถือว่าพอร์ตนี้จนแบบกล้าได้กล้าเสียเลยแหละเนาะในพอร์ตนี้เนาะ เพราะว่านำบ่อยากจะถอยเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าทางที่ดีเนาะทุกคนควรจะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆมื้อจะดีกว่าเนาะ ดีกว่ามาหอมเนาะ เพราะว่านำบ่มีเวลาอย่างต่างๆแน่เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เฮาเก็บแบบนี้มันมีความเสี่ยงสูงเนาะ เพราะเฮาเก็บหลายเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สำหรับทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ ผู้ใดอยากจะปั้นพอร์ต อยากจะเก็บแบบนี้เนาะ คอมเมนต์ไว้เลยเนาะในคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ หรือผู้ใดอยากจะสอบถามในการลงทุนเกี่ยวกับ Crypto เนาะ เกี่ยวกับการเทรด Crypto เนาะ อ่ะ ก็สามารถคอมเมนต์เนาะในคลิปวิดีโอนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ นำพร้อมให้คำแนะนำและก็ปรึกษาเนาะทุกคนเนาะ สำหรับทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะ ให้นักลงทุนทุกๆคนเนาะศึกษาเนาะข้อมูลให้เข้าใจเนาะ แล้วก็ ຮຽນຮູ້ກ່ອນການລົງທຶນທຸກໆຄັ້ງເນາະທຸกคนเนาะ ອ່ະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍເປັນ E P เก้า เนาะ เจ็ด ມື້ເອົາມາລວມໄວ້ໃນ E P เก้า ເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ອ່ະ ສำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ຂອບໃຈທຸกคนที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็ผู้ใดที่กำลังปั้นพอร์ตอยู่เนาะ พอร์ตตัวเองฮอดเท่าใดแล้วก็มาคอมเมนต์นำกันได้เด้อเนาะ กะเหมือนเดิมเนาะเฮาเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนาะ แต่ว่านำจะปั้นระยะยาวเนาะ พอร์ตผู้ใดมีพอร์ตพันเหรียญก็เก็บร้อยเหรียญเนาะ มีพอร์ตหมื่นเหรียญก็เก็บพันเหรียญเนาะ แล้วก็มีพอร์ตสิบเหรียญก็เก็บหนึ่งเหรียญเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เว้ากันไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ